สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ แนะนำตัวนะครับ ชื่อครูก๊อบคณิตออนไลน์นะฮะรับสอนคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ม.1 ถึงม.6 นะครับ จะมีรูปแบบการสอนด้วยกันอยู่ 3 แบบนะ แบบที่ 1 ก็คือครูก๊อบเดินทางไปสอนที่บ้านนะครับ เรียกว่าสอนสดที่บ้านนะแบบที่ 2 ก็คือครูก๊อบสอนออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เป็นสอนสดเนี่ยแหละ แต่ผ่านระบบ Zoom นะครับ ก็สอนได้ทั่วประเทศ แล้วก็แบบที่ 3 นะครับ น้องๆสามารถเรียนเป็นคอร์สออนไลน์แบบไม่หมดอายุได้นะครับ จะเรียนเป็นเรื่องๆก็คืออาจจะเรียนเรื่องเซตอาจจะเรียนเรื่องตรรกศาสตร์ เรียนเรื่อง ตรีโกณเวกเตอร์ ค่อยๆเรียนทีละเรื่องก็ได้เป็นคอร์สออนไลน์เนาะ สำหรับการสอนสดก็จะเน้นที่การแก้ปัญหานะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเรียนคณิตศาสตร์ไม่รู้เรื่องครูก๊อบก็จะเข้าไปดูพื้นฐาน แล้วก็ดูว่าต้องสอนอะไรเพิ่ม ต้องปรับอะไรบ้าง ติวสอบยังไงบ้างนะครับ ติวสอบกลางภาคปลายภาค เพิ่มเกรดทำคะแนน สะสมเอาไว้ใส่ portfolio หรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ติวสอบสรุปเนื้อหาเข้มข้น แล้วก็พาทำโจทย์แบบยากนะครับ ประสบการณ์สอนของครูก๊อบ 18 ปีนะฮะในการสอนรูปแบบตัวต่อตัวแล้วก็กลุ่มเล็กๆ แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ก็มีนะครับ ก็รับสอนเป็นติวเตอร์มาตลอดเนาะ สำหรับประวัติการศึกษาก็คือจบปริญญาตรีสาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ปริญญาโทสาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมจธ.นั่นแหละนะครับ ก็สอนพิเศษมาตลอดนะฮะ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้องๆที่สอบตกกลางภาค แล้วก็ไปทำเกรด 4 ตอนปลายภาคได้อย่างนี้นะ ก็คือเจอกันเมื่อตอนกลางภาคแล้วก็พยายามปรับนะปรับพื้นฐานแล้วก็ทำเนื้อหาได้ จากฟิสิกส์เกรด 0 เป็นเกรด 4 ภายใน 1 เทอมก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นการติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลือกอันดับนะเลือกคณะจัดอันดับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยกันนะช่วยกันดูแลกันมาเป็นแบบเนี้ยตลอดเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนโทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะครับ พูดคุยกันนะแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เปิดโอกาสคุยกันเท่านั้นเองเนาะ สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจก็ลองพูดคุยกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ <coughs> ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกัน และเจอกันในคอร์สเรียนนะครับ สวัสดีครับ